สวัสดีครับ ทีมงานสะท้านทุ่งครับ ก็วันนี้เป็นงานแรกนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับของทีมงานนะครับ เป็นข้าวหอมปทุมครับ แปลงนี้สิบไร่ครับแล้วก็ไปเอ่อไปต่ออีกสิบเจ็ดไร่นะครับ นู่นคันหนึ่งครับ งานแรกก็เจอกระดูกเลยครับทีมงาน นี่เจ้าของนาบอก ห่างๆนะครับตรงนี้ เพราะว่าโลมครับตรงนี้ ดูครับเอียงแล้วครับรถ ขึ้นขึ้นมาแล้วครับ จมแล้วครับจมแล้ว ออกเลยออกไปเลยออกไปนู่นเลย โอ้ ทานมันร้องครับ ดูครับ อืมเจองานหยาบแล้วครับ งานแรกของปีครับ เข้าไม่ได้ นี่ครับน้ำแปลงนี้มันซึมนะครับเนี่ย โอ้โหเจองานหยาบเลยครับ เดี๋ยวให้เขาแทงเก็บไปเลยครับ แทงเข้าไปเลยยก ยก เฮ้ย แทงเข้าไปเลย แทงเก็บไปเลยครับ ติดครับ ดินมันเละครับ นี่ครับดูรอยครับ แต่ว่าถ้าดินแฉะๆอย่างนี้ไม่ติดนะครับ เพราะว่าน้ำมันชื้น น้ำมันซึมเยอะครับ เอียงข้างไปตลอดนะครับ ข้าวมันเยอะแล้วด้วยไปไหวหรือเปล่า ไม่ไหวก็กลับก่อนครับ ข้าวเต็มอุ้มแล้วนะข้าวมันจะเต็มอุ้มแล้วครับ รถแรงอย่างเดียวไม่ได้นะครับคนขับต้องแรงด้วยนะครับถ้าคนขับ ยึกยึกยักยักยึกยึกยักนี่เรียบร้อยนะครับ นี่รถแรงคนต้องแรงครับ ใจคนขับต้องได้ด้วยครับ ถ้ามัวยึกยึกยักยักยึกยึกยักติดแน่นอนครับ นี่ครับดูขึ้นหน้าแหงนเลยครับ ไปเลยครับ นี่ ครับเลี้ยวตรงไหนก็จมตรงนั้นครับ เพราะว่าน้ำซึมนะครับซึม แล้ว เนี่ยน้ำเขาก็จะสูบมาจากคลองตรงนี้นะครับ โอเคครับ นี่ครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับเวลาขับนะครับนี่ ก็คือข้าว ใกล้จะเต็มแล้วครับถ้ามาก็รถมันจะหนักนะครับ ก็ขึ้นไปปล่อยก่อนครับ เดี๋ยวเราก็เอารถเบามาเก็บให้หมดนะครับตรงนี้ เดี๋ยวถ้าเอารถ ที่มีข้าวอยู่ในอุ้มเยอะก็ รถหนักครับ แทงมาเลยแทงมาเลย ว่าถ้าเราเบียดคันนานั้นรถรถมันจะเอียงเข้าคันนานะครับ นี่เจ้าของบอกให้ ให้แทงเอาครับ ก็ผมว่าวิ่งทีเดียวดีกว่านะครับ ถ้าเราแทงนี้ข้างหลังก็จะโหล่มไปด้วยครับ แต่เจ้าของนาก็สั่งไว้ครับ เนี่ยถ้าแทงอย่างนี้จะเป็นโหล่มข้างหลังนะครับ นี่ครับ เพราะว่าถ้าเราวิ่งวิ่งเลาะคันนามาเนี่ยมันจะเอียงครับเอียงเข้าหาคันนานะครับ ไป โอ้ย้อยเลยครับ ไปเลยครับลุยอย่างเดียว นี่ นี่ครับคนขับครับคนขับต้องแรงนะครับ เอาไปกล้าๆกลัวๆนี่เสร็จครับเรียบร้อยครับ เนาะติดคือติดครับ ก็ต้องมียากบ้างง่ายบ้างครับ เกี่ยวไม่หมดก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวพอดินแห้งแล้ว เจ้าของนาก็ว่าเกี่ยวข้าวไม่หมดนะครับ ตรงไหนเกี่ยวได้ก็ลุยไปเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ หน้าลอยแล้วครับ นี่ตัวนี้ก็เก็บหมดแล้วครับ นี่ย้อนแสงนะครับ เอียงเอียงเอียง โอ้ยคันนึงก็เกี่ยวอยู่แปลง นู่นครับ อีกแปลงหนึ่งครับ